เสน่ห์ของอาหารอีสานมันคือมันกินแล้วไม่เลี่ยน คนในตลาดบนอยากกินแต่ character เดิมที่ถูกเซตให้มันอยู่ล่างเนี่ยฉันไม่ไปใกล้
ฉันน่ะยังจกส้มตำแต่ฉันไม่แชร์ลงออนไลน์
ถูกต้องช่วงหนึ่งเนาะพี่ทำโปรเจกต์ร่วมกันกับ มูจิแล้วกันพี่มีแมลงที่ไปวางบนมูจิได้ภายใต้แบรนด์จี่เกียคือเราก็ไม่รู้เลยว่ามันเป็น superfood เพราะเกิดมากับมันยันไข่ผำมาเอาง่ายๆโอ้โหแพงมากกล่องเท่านี้200กว่าบาท300กว่าบาทเห็นไหมมันก็ไปได้
แพงมาก เฮ้ยมันทลายความคิดของเราเลยว่าอาหารอีสานมันต้องขายถูก
พี่ชอบคำว่ายิ่งเล็กยิ่งต้องชัดอย่าไปพูดเรื่องเดิมกับแบรนด์ใหญ่ที่เขาทำเพราะสุดท้ายมันจะตายที่ราคา
ต่อรองวอลลุ่มแบบเขาไม่ได้ด้วย
ไม่ได้ไม่ได้แน่นอนเจาะให้ได้ว่าเราคือตัวจริงเรื่องอะไรแล้วก็เล่าออกไปให้ได้ด้วย
ถ้าคุณคือเจ้าของร้านอาหาร นี่คืองานที่คุณไม่ควรพลาด Restech 2025 Taste the Future งาน Expo ที่รวมทุกโซลูชันเพื่อคนทำร้านอาหาร พบกับบูธแสดงสินค้า และบริการด้านการจัดการร้านอาหาร และธุรกิจแฟรนไชส์กว่า 120 บูธ เปิด insight จากเหล่าตัวจริงในวงการธุรกิจร้านอาหาร และเทคโนโลยีกว่า 20 ชีวิต Restaurant Consultant พื้นที่ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการทำร้านอาหาร Business Matching จับคู่เพิ่มโอกาสในการขยายธุรกิจวันที่ 18-20 กันยายน 2568 Hall 6 Impact เมืองทองธานี พิเศษลงทะเบียนตอนนี้เข้างานฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย คลิกที่ลิงก์ได้เลย
วันนี้หนึ่งในปัญหาที่ทุกคนเจอก็คือต้นทุนวัตถุดิบสูงถูกไหมครับแต่ถ้าเกิดลองสังเกตดีๆช่วงนี้มันจะเป็นช่วงที่หลายแบรนด์ร้านอาหารหรือเชฟชื่อดังระดับประเทศลงมาในตลาดอาหารประเภทนี้แล้วจะบอกว่าอาหารประเภทนี้มีอยู่ในทุกตำบลของประเทศไทยผมฟันธงเลยนั่นก็คืออาหารอีสานครับอาหารอีสานที่คนปกติให้ค่าว่าเป็นอาหารราคาถูกแต่ณวันนี้เราจะเห็นการวิวัฒนาการของอาหารอีสานที่เริ่มมี fine dining มากขึ้นเราเริ่มมีร้านส้มตำที่หัวละ 700-800 เราเริ่มมีอาหารอีสานที่มันเป็นเหมือน specialty อาหารอีสานมากขึ้นทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นมันมีเหตุผลอยู่เบื้องหลังแล้วผมจะบอกว่านี่คือโอกาสของธุรกิจหรือคนที่คิดอยากจะทำธุรกิจและอยากสเกลไปในระดับประเทศหรือสร้างให้วัตถุดิบท้องถิ่นที่คนอาจจะมองข้ามแต่มันกลับกลายเป็นของที่มีมูลค่าได้แต่ผมไม่ใช่คนอีสานผมไม่ได้มีองค์ความรู้เรื่องวัตถุดิบอีสานเลยวันนี้ผมเลยอยากจะพามาคุยกับพี่หมูจากร้านจี่เกียเขาบอกว่าร้านอาหารของเขาคืออาหารอีสานสันดานญี่ปุ่นเดี๋ยววันนี้จะพามาชวนคุยกับพี่หมูกันว่าทำไมอาหารอีสานกำลังจะรันวงการแล้วอาหารอีสานมันสร้างมูลค่าและต้นทุนมันถูกจริงๆเหรออยู่กับพี่หมูจี่เกียแล้วครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่หมูสวัสดีครับ ครั้งก่อนมาถ่ายพี่หมูแบบไม่ตั้งใจแต่ยอดวิวแม่งก็แบบไม่ตั้งใจเหมือนกันนะ
ครับ งงงงพี่ก็พี่ไปดูก็งงมาก
แล้วมันกลายเป็นว่าวันนี้พี่หมูกลับกลายเป็นแบบขึ้นเวทีไปพูดเรื่องนี้จากไหนก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย
นั่นน่ะสิ
ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ครับ
แล้วแป๊บเดียวก็ขยายสาขาไปที่ไหนบ้างแล้วตอนนี้
ตอนนี้มีขอนแก่นเนาะแล้วก็มีโคราชครับ แล้วก็วันที่ 9 กันยาจะอยู่ที่กรุงเทพที่อารีครับ
ฉะนั้นตอนคลิปนี้ออกก็น่าจะใกล้วันที่9กันยาแล้วเราต้องจองล่วงหน้าไหมวันนั้น
ต้องจองล่วงหน้าเหมือนเดิมครับ
แสดงว่าถ้าคลิปนี้ออกมาเตรียมกดจองคิวที่จีเกียรีได้เลยแต่จะบอกว่าเรื่องหนึ่งนะผมชอบอะไรรู้ป่ะผมชอบวิธีการจองคิวของจีเกีย
ครับ จีเกียครับผม ครับ
มันเป็นระบบแบบที่ต่างประเทศเขาทำกันอะ
ครับ
แต่พี่ไปร้านอาหารบ้านๆนะ
ใช่ มันจริงๆมันก็มีถ้าข้อดีในมุมการจัดการดีครับ แต่ว่าความไม่เคยชินกับพฤติกรรมโดยที่เปิดที่แรกคือที่อีสานเนาะมันก็จะมีปัญหาบ้าง ปัญหาคือความเข้าใจหลายคนก็จะมองว่าฉันจะต้องจัดการเองขนาดนั้นเลยเหรอ ฉันเป็นผู้ใช้บริการนะ แต่จริงๆอ่ะมันคือการป้องกันความ human error นี่แหละที่พี่คิดว่าพี่เคยรับ
อ๋อ
book เองแล้วบางทีพี่ลืม หรือว่าทีมงานพี่รับเองมันลืมอย่างเงี้ยครับอะไรที่มันสามารถจัดการโดยที่เกิดความผิดพลาดได้น้อยที่สุดมันก็จะเป็นประโยชน์ทั้งคู่อ่ะทั้งเราและตัวลูกค้าด้วย
ซึ่งพี่ได้ Data ทั้งหมดของลูกค้าด้วย
ถูกต้องครับใช่ใช่ครับ
ผมได้บอกว่าความเก่งของร้านไอเนี่ยไอร้านบ้านๆเนี่ย
<chuckles> <chuckles>
ได้ Data ลูกค้า
ใช่ครับใช่
รู้ว่ามากินบ่อยแค่ไหนรู้ว่า ticket size เท่าไหร่
ใช่ครับ ใช่ตั้งแต่ทำมาเนี่ยมีลูกค้าประจำเนาะตอนนี้ทำมาประมาณเข้าปีที่2อ่ะก็จะมีคนที่แบบเป็นแฟนพันธุ์แท้เราจริงอ่ะ20กว่าครั้ง
โห
ที่ใช้บริการ20กว่าครั้งคือเราก็จะมี Data ทุกคน
ผมก็4ครั้งเริ่มเป็นประจำยัง
อ่ะประจำแล้วแหละ <chuckles> ครับครับ
เริ่มได้แล้วเริ่มได้เพราะเราคนกรุงเทพนะ
ใช่ใช่ครับ
ประเด็นคืออย่างนี้ครับหลังจากวันที่ผมได้ไปถ่ายคลิปกับพี่หมูแล้วก็ได้เชิญพี่หมูไปพูดตามเวทีต่างๆผมเห็นอย่างหนึ่งคือคนเริ่มให้ความสำคัญกับเขาเรียกว่าอาหารที่ออกมา
ครับ
twist
ครับ
แต่ twist ความเป็นตัวตนเราเข้าไปมากขึ้น
ใช่ใช่
พี่มองว่าวันนี้มันเริ่มเป็นกระแสหลักยัง
มันต้องพูดอย่างนี้ว่าทุกคนกินอาหารดั้งเดิมมาเรื่อยๆเนาะแล้ววันหนึ่งมีคนเปิดช่องซึ่งเป็นความดั้งเดิมเหมือนเดิมแหละแต่ว่าเป็นช่องอีกช่องหนึ่งคืออย่างของพี่เอาญี่ปุ่นมาผสมพี่สามารถเรียกได้ว่าญี่ปุ่นมันดั้งเดิมแล้วเพราะมันถูกเข้ามาในบ้านเราเยอะมันก็เลยไม่ได้ไกลตัวมากมันเลยเพิ่มช่องรสชาติอีกรสชาติหนึ่งมากกว่าครับมันอาจจะไม่ได้พี่แม่ทวิตแบบว่าเป็นสิ่งแปลกใหม่มากมาย
มันไม่ได้หน้าตาแบบ deconstruction ใช้
ใช่
molecular ไม่ใช่
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ยังเป็นความคุ้นเคยที่ทุกคนเข้าใจง่าย
คือถ้าไม่บอกวัตถุดิบข้างในอ่ะมันคือยากิโทริ
ใช่ครับมันคือยากิโทริยากินิคุรามร้านญี่ปุ่นทั่วไปปิ้งย่างแบบนั้น
หน้าตามันเป็นญี่ปุ่น
ใช่
แต่สันดานข้างในมันอ่ะ
ใช่ใช่มันก็มีความอีสานมากๆอยู่ในนั้นแบบนี้ครับ
ซึ่งต้องบอกว่าหลายเมนูของพี่หมูอ่ะผมกินไม่ได้
อืม
คือผมไม่กล้ากิน
ครับ
อะไรวะ
<chuckles> ใช่ใช่ใช่
เครื่องใน
มันจะมีเครื่องในพอเป็นคือถ้าเป็นอีสานก็จะมีใช่ใช่
มันมีอะไรขมๆมีปลาร้า
เป็นวัฒนธรรมของคนอีสานคือชอบกินเครื่องในเราไม่ทิ้งเนื้อสัตว์
ซึ่งผมมากินปลาร้าไม่ค่อยเป็นแต่พอลองแต่เอ้ามันไม่เหม็นนี่
ใช่ครับ
เราเปิดใจมากขึ้นนะแต่เราแค่ยังมีความกลัวบ้าง
อืม ผมมันก็ดีใจคือบางส่วนอ่ะผมมองว่ากับวัฒนธรรมอาหารอีสานเองอ่ะตอนเนี้ย มันมีคนกล้ามากขึ้นที่ร้านของผมเองคือจริงๆอะผม concept ชัดเจนมากๆคือว่าไม่พยายามจัดยัดเอาความดั้งเดิมไปยัดใส่ปากคนอื่นคือความ
ดั้งเดิมของอีสานใช่ป่ะ
ดั้งเดิมของอีสาน
ผมกิน
มันก็จะเหมาะกับคนอีสานที่เกิดมาอย่างพี่กินปลาร้าอึ่งพี่อยู่ดีพี่แบบกินอึ่งดิอึ่งมันอร่อยมันไม่
อึ่งคือ
อึ่งอ่าง
เชี่ย
จริงกินปลาร้าอึ่งแต่การทำอย่างเงี้ยให้คนอื่นแล้วบอกว่ามันเป็นของดีพี่ว่ามันไปต่อยาก
มันยัดเยียด
มันยัดเยียดแล้วมัน จะปิดช่องเขาเลยแทนที่เราจะพูดว่าอีสานมันต้องไปไกลเพราะฉะนั้นช่องไหนที่คนรับรู้เพื่อให้ไปไกลพี่ว่าอันนั้นสำคัญที่สุด
แสดงว่าบางอย่างเราต้องเข้าใจว่า authentic ในบางอย่างดีแต่บางอย่างถ้า
ดี
authentic เกินไปมันจะ niche จนคนกลุ่มใหม่ไม่เปิดใจอันนั้นเราอาจจะต้องเลือกการ
ใช่ครับ
twist มากขึ้น
ใช่ใช่ครับ
ไม่ได้บอกว่าอะไรผิดถูกแต่มันอยู่ที่ความเหมาะสม
ถูกต้องครับ
กับกลุ่มลูกค้าของเรา
ใช่ครับ
แสดงว่าจริงๆปัจจุบันลูกค้าจีเกียเนี่ยที่มากินอาหารไออีสานของพี่เนี่ยมันเป็นคนรุ่นใหม่ที่อาจจะแบบเพิ่งเปิดใจกับ วัตถุดิบ ในแบบที่คนกรุงเทพไม่คุ้นเคยมีไหม
อืม ถ้ามองในเรื่องคนรุ่นใหม่ถ้าเอาอายุเนี่ยอาจจะยังไม่ใช่นะเพราะว่า พี่ด้วยความว่ามูลค่ามันด้วยเนาะเพราะเราเล่นเรื่องวัตถุดิบที่ใช้คุณภาพสูงมันก็จะมีราคาเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นคนที่แบบ
เออ
first jobber ทำงานแล้วเนี่ยใช่อันนี้เป็นคนรุ่นใหม่สำหรับพี่ถ้าใช้คำนั้นแต่ว่าเขามีประสบการณ์การกินอาหารญี่ปุ่นอยู่แล้วเป็นทุนการท่องเที่ยวญี่ปุ่นอยู่แล้วเป็นทุนเขาก็เลยแบบโอเคมันไปได้มันไม่ได้ต่างจากที่เขากินให้ทีมงานอธิบายว่าทุกตัวมีปลาร้านะครับผมใช้ในส่วนตรงนั้นตรงนี้คือ
อ่า เออ บอกเขาเลยไม่ได้ปิดบัง
บอกเลยครับไม่ปิดบัง
อ่า
คือเราบอกเขาเพื่อให้เขามองว่าเราทำมาถึงตรงจุดที่ปลาร้ามันเป็นอย่างอื่นได้มากแล้วนะครับ
แม้กระทั่งสุราชุมชนที่ร้านพี่เอามาขายอ่ะ
อืม ครับ
เหมือนพี่ก็กลายเป็นสะพานที่ทำให้ลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่งเปิดใจกับการ pairing สุราชุมชนอย่างพวกสาโทอะไรพวกนี้ถูกป่ะ
ใช่ใช่ครับใช่ใช่ใช่ตอนเนี้ยเมื่อก่อนจะ
ซึ่งมันก็อร่อยในแบบของมันเลย
ใช่ใช่ครับอย่างเมื่อก่อนอาจจะเป็นแบบสุราชุมชนเพียวๆปัจจุบันก็จะมีแบบสุราแช่ประเภทสาโทเนี่ยตอนนี้กำลังฮิตมากครับหลายคนมากินร้านเราเพราะเรามีสาโทหลายตัวกินแล้วเราเล่าเรื่องว่าทำไมคนถึงดื่มสาโทคู่กับอาหารอีสานทำไมสุราชุมชนคู่กับอาหารอีสาน
วันนี้ที่ชวนพี่หมูมาเดินคุยเนี่ยเราอยู่ที่ Go Wholesale เพราะว่าวันก่อนพี่หมูมาจัดเวิร์กช็อป
ใช่ครับ
เรื่องอะไร
สาธิตทำอาหาร ก็เป็นโจทย์ของที่ให้มาก็เป็นเรื่องชาบู
อ๋อ
เออใช่แต่ว่าพี่ก็ไม่ได้ทำชาบูแบบ100%พี่ก็ทำแบบน้ำจิ้มชาบูนี่แหละเป็นน้ำจิ้มงาแต่มีความเปรี้ยวจากหน่อไม้ส้มหน่อไม้ดองอีสานเข้าไปด้วยแล้วก็มาผสมกับหน่อไม้ไผ่หวาน
อ๋อแต่มันไม่ออกมาจิ้มจุ่มใช่ไหม
ไม่พี่จบที่ ซุปหน่อไม้สไตล์ชาบูออกมาเป็นซุปหน่อไม้อีกเวอร์ชันหนึ่ง
ถ้าเราเกิด เรากินชาบูกรุงเทพมันก็มีอยู่แล้วทำไมเราต้องมาขอนแก่นแล้วกินชาบูแบบที่กรุงเทพมี
ครับ อืมไม่จำเป็นเลย
เราก็มาขอนแก่นเราก็ใส่วัตถุดิบที่มันเป็นอัตลักษณ์ของคนอีสานเข้าไปอย่างหน่อไม้
ใช่ ใช่ใช่ใช่ครับเสน่ห์ของอาหารอีสานมันคือมันกินแล้วไม่เลี่ยนมันนัวมันครบรสมันไม่เลี่ยนพอมันมีหมวดเนี้ยที่คนในตลาดบนอยากกินด้วยเหมือนกันอยากสัมผัสด้วยเหมือนกันแต่
อ๋อ
character เดิมที่ถูกเซตให้มันอยู่ล่างเนี่ยฉันไม่ไปใกล้ฉันไม่ไปแตะต้องมันเด็ดขาด
ไม่ ฉันน่ะยังจกส้มตำแต่ฉันไม่แชร์ลงออนไลน์
ถูกต้องถูกต้อง
ใช่ป่ะ มัน
หรือไม่ก็สั่งมากินที่บ้านใช่
มี ผมว่าผู้หญิงที่แบบมีกำลังซื้อ
มี มี
ชอบปลาร้า
มีมีครับ
ฉันกินจกข้างทางแต่ฉันไม่แชร์
ถูกต้อง ถูกต้องซื้อไปกินที่บ้าน เออแต่ตอนเนี้ยมันถูกจริตเขาด้วยกันนั่นแหละเหมือนที่พูดเมื่อกี้ว่ามันถูกปรับเปลี่ยนด้วยแนวคิดอีกแบบหนึ่งเล่าเรื่องเดิมไม่ต้องทำของใหม่นะพี่ว่าอย่างเผ็ดเผ็ดหรือว่าซาวเองเขาไม่ได้เล่าเรื่องใหม่แต่สิ่งที่เขาให้ใหม่คือการรับรู้อะประสบการณ์ใหม่ใช่ประสบการณ์ใหม่คือแบบ
ประสบการณ์บางอย่าง คืออาหารมัน authentic แต่สิ่งที่อยู่ context ที่อยู่รอบๆอาหาร
ใช่
มันเปลี่ยนไป
ใช่ใช่ครับ
แล้ว success
success มาก
หลายๆคนมักจะคิดว่าอาหารอีสานมันทำไม่ได้หรอกระบบเพราะทุกอย่างมันก็ตักตักตักจับยัดแต่ถ้าเกิดใครเคยดูคลิปของพี่ทามอันนั้นก็อาหารอีสานแบบอุบล
อ่ะครับ ใช่
แต่ปรับให้มันมีรสชาติเบาลงแบบคนกรุงเทพ
ใช่ พี่ทามก็คือเทพของ SOP ทุกอย่าง
ระบบ เป๊ะทั้งหมด
ใช่ครับใช่
เฮ้ยมันทลายความคิดของเราเลยว่าอาหารอีสานมันต้องขายถูกไม่ถูกอาหารอีสานมันดูไม่มีสไตล์มันมีสไตล์
เพราะสิ่งเหล่านี้ไม่ว่าจะ SOP การจัดการมันไม่เคยถูกจับเข้าไปครับเพื่อไม่เคยถูกจับมันจะจบที่ตัวคนคนเดียวต้นทุนมันเลยน้อยเพราะเราไม่เคยคิดเลยว่าญาติเอ่ยลูกเอยที่เอามาตำเอามา ย่างมีมูลค่าค่าตัวไม่มีเขาไม่ได้ถูกจับยัดเข้าไปตรงนั้นทีนี้อย่างพี่ทามทำทุกอย่างคืออันนี้คือมูลค่าในการดำเนินกิจการร้านอาหารอีสานเพราะฉะนั้นยิ่งฉันจัดการได้เป๊ะคุณได้กินของที่มีคุณภาพเดิมซ้ำๆได้แสดงว่าการจัดการนี้ถูกเอาเข้าไปมันมีมูลค่าครับ
หรือแม้กระทั่งร้านอาหารอีสานที่อยู่ที่อีสานก็ยกระดับ
ใช่
อุบลก็มีร้านหมก
อ่าใช่ป้าเชฟ
อะไรวะเนี่ย
เออ
งงเลยว่าเฮ้ย
อืม
ทำไมอยู่ดีๆช่วงผมเรียกว่า 4-5 ปีที่ผ่านมา
ครับ
มันเป็นยุคเฟื่องฟูของอาหารอีสานในมุมพี่หมูทำไมช่วงนี้อาหารอีสานมันกลายเป็นเทรนด์แล้วทุกคนกลับมาใส่ความเป็นอีสานหมดเลยเยอะมากนะ
ครับ อืมหลายๆหลายๆเชฟดังๆก็เริ่มมาสนใจทำอาหารอีสาน
เพราะ
พี่ว่าวัตถุดิบมันมีคุณภาพมากขึ้นมันมีการจัดการที่ดีขึ้นหลายคนที่มาทำฟาร์มเลี้ยงเนื้อวัวแบบจริงจังซีเรียสชนิดแบบขุนด้วยช็อกโกแลตขุนด้วยบลาบลาใช่เยอะมากครับตอนนี้คือแล้วเขามีการจัดการวัตถุดิบที่ดีมากๆพอมันดีมากๆเนี่ยเชฟ
อ๋อเหรอ
ที่มีชื่อเสียงหรือว่าเขาเล่นกับวัตถุดิบแบบนี้อยู่แล้วเขามองแล้วว่าวัตถุดิบมันไปได้พอมันถูกเลี้ยงได้เขาเรียกว่าอะไรมันเข้าสู่ระบบเนาะมันจะมีตลอดทั้งปีแล้วมันไม่เหมือนเมื่อก่อน
มันเป็นวัตถุดิบท้องถิ่นที่เราไม่ต้องไป ราคาค่าเงิน
ใช่ใช่
มี geopolitics
ไม่
ไม่มี
ไม่มีไม่มี เมื่อก่อนเราจะกังวลว่าถูกปั๊มเลี้ยงแล้วมันมีปัญหาหรือเปล่าไม่ออร์แกนิกปัจจุบันอ่ะผู้ประกอบการที่เป็นผู้ผลิตนะครับเขาคิดถึงเรื่องตรงนี้แล้วเพราะเขาต้องค้าขายเหมือนกัน
สมมุติเราพูดถึงอาหารใต้ มันจะทำเป็นอาหารใต้เลยแต่อีสานเนี่ยมันถูกเอาไปใส่กับอย่างอื่น
ครับ
มันเหมือนเป็นลูกผสม
ครับ
หรือมันเอาไปผสมได้ เพราะอะไรอ่ะ
พี่ว่ามันอยู่ในหมวดของสากลได้ง่าย คือเราพูดถึงว่าปิ้งย่างเนาะมันชัดเจนมากคนอีสานกินเนื้อหลายร้านอีสานเนี่ยมันจะมีเรื่อง part ต่างๆของเนื้อวัวแล้วมาพูดเรื่องเล่าเรื่องสเต็กคือก็อยู่ในหมวดปิ้งย่างไงคนอีสานกินเนื้ออยู่แล้ว
อย่างชาบูสุกี้ก็มีแบบจิ้มจุ่ม
ใช่ใช่ใช่ก็เพียงแค่เอาน้ำจิ้มคือเราถนัดอยู่แล้วคนอีสานกับเรื่องแจ่วเรามีแจ่วสารพัดเรามี
ถูก
dipping sauce เยอะมากพี่ว่าเป็นภาคหนึ่งที่มีของจิ้มขาดของจิ้มไม่ได้ ถ้ามีบางร้านที่ขายสเต็กจริงจังสุดท้ายจะมาจบด้วยต้องมีแจ่วนะถ้าเออใช่ไหมต้องมีแจ่วอีสานเขามีน้ำจิ้มมีแบบต่อให้ทำซอส
ถูก
balsamic ดูอะไรพูดแบบเก๋มาก แต่สุดท้ายน้ำจิ้มที่ฮิตที่สุดในร้านสเต็กก็ยังเป็นน้ำจิ้มแจ่วนะกับ
มันชูรสชาติได้ดีกว่า
ชูรสชาติถัดมาก็คือว่าการที่คนที่อยู่ภาคอีสานเนี่ยไปเรียนรู้เอาที่อื่น เพราะนั้นมันยิ่งทำให้เจริญมากขึ้นคือน้องๆเองที่เป็นเรียกว่าลูกของผู้ประกอบการดั้งเดิมอ่ะบางคนเรียนแบบ
นอก
เรียนนอกไปแบบเป็นเชฟ
ไปเป็นเชฟ
ในหัวก็มองว่ามันสามารถ twist เป็นอะไรได้ต่างๆนานาพอกลับมาจะไปเล่าเรื่องนอกๆ แล้วก็เล่าเรื่องเดิมสมัยที่อยู่ต่างประเทศ แต่ใช้แค่material อาหารอีสานมันไม่ใช่ละเพราะคนท้องถิ่นก็ไม่ได้กินแบบนั้น ก็เลยกลายเป็นว่าเอาขบวนการขั้นตอนการทำมาเล่นกับวัตถุดิบอีสานแล้วเล่าเรื่องอีสาน
อ๋อถูก เออ
มาเลยใหม่ขึ้นไปอีก
สุดท้ายผมว่าในเรื่องของราคาแหละ
ใช่
ถูกไหม
ถูกต้นทุน ในการทำร้านอาหารอีสานกับวัตถุดิบอีสานมันไม่ได้แพงเท่ากับร้านอาหารแบบประเภทอื่นดีกว่าต้องพูดอย่างนี้ เราจบที่ในประเทศเราจริง ๆ ไม่ได้ถูกนำเข้าอะครับอ่ะพี่มีร้านอาหารญี่ปุ่นด้วยเนาะพี่รู้เลยว่า food cost พี่ทุกอย่างโอ้โหใช่อืม
สูงกว่าเยอะ แซลมอนนะ มีปัญหาทีนึงนะ เดือนหน้าเราจะรู้แล้วว่า
ใช่ปวดกระบาลมาก
ขึ้นราคาอีก 50 บาทต่อโลทำไงดีวะ
ใช่ใช่คือไม่ต้องทำอะไรนอกจากติดตามข่าวราคาแซลมอนจะขึ้นเมื่อไหร่
คำถามหนึ่งครับพี่
อืม
คือ พอผมไปร้านพี่อ่ะ
<coughs> ครับ
มันก็มีหลายเมนูเนาะที่มันดูเป็นวัตถุดิบประหลาดประหลาด
<chuckles> อืมครับ
แล้วเราไม่ได้เรายังไม่เปิดใจ ผมเป็นคนก็ไม่กล้า
ครับ อืม
ขายได้จริงปะ
ขายได้จริง อ่า
มันมีอะไรบ้างนะที่ร้านพี่ประหลาดประหลาดเนี่ย
เอางี้พี่จะยกตัวอย่างมีช่วงหนึ่งเนาะพี่ทำโปรเจกต์ร่วมกันกับ มูจิแล้วกัน
ฮะ
เออทำโปรเจกต์ร่วมกันกับมูจิ
ไอแบรนด์ญี่ปุ่นเนี่ยนะ
ใช่คือยกตัวอย่างเลยพี่มีแมลงที่ไปวางบนมูจิได้ภายใต้แบรนด์จี่เกียนะตอนนั้นคือเรามองในเรื่องว่ามันเป็นของทานเล่นที่เป็นคนอีสานกินอยู่แล้ว
มันเป็น superfood ด้วย
ใช่ปัจจุบันถูกเล่าเรื่องมีหลายอย่างนะครับว่า superfood ตอนนี้อยู่ดีก็ฮิตคือเราก็ไม่รู้เลยว่ามันเป็น superfood เพราะเกิดมากับมันยันไข่ผำมาเอาง่ายๆใช่ไหมตอนเนี้ยเออ
เออ นี่มันคือเทรนด์สุดๆ ไข่ผำนี่มันเป็นเรียกว่าแบบ
ใช่ตอนนี้โอ้โห เคยซื้อเรียกว่าเป็นกองดีกว่า กองละ5 บาท10 บาท กินได้แบบ3-4 วันน่ะทำแล้วทำอีก ตอนเนี้ยโอ้โหแพงมากกล่องเท่านี้200
แพงมาก
กว่าบาท300 กว่าบาทที่วางบนห้างอ่ะเห็นไหมมันก็ไปได้มันก็ไปได้จริงๆแต่มันยังแค่นี้
ตัวอย่างวัตถุดิบจีเกียที่มันดูไม่ใช่แบบคนปกติเขาก็จะมีเครื่องในไก่นู่นนี่
เออ พี่มีแบบเพดานหมู <laughs> เพดานปากน่ะ ใช่คือต้องมองภาพให้ชัดว่าคนอีสานเวลาล้มวัวล้มหมูหนึ่งครั้งกินทุกส่วนเราไม่ทิ้งเครื่องในเราใช้เยอะครับมีหลายหลายอย่าง
ต้องกินทุกส่วน เราขายได้
ขายได้ขายได้ขายได้กับคนต่างถิ่นด้วยขายได้กับลูกค้าที่มาเปิดใจด้วย
และที่สำคัญต้นทุนเป็นไง
ถูกใช่เอาง่ายๆมันคือ waste นะถ้าของพวกนี้ถูกไหม
ถูก
เราเล่นกับ waste แล้วกันเราเล่นกับของที่ต้องทิ้งแต่เราจะจัดการมันยังไงไม่ใช่ว่าเอาของถูกแล้วมาขายให้ถูกเล่าเรื่องเดิมมันวนอ่ะลูกค้าจะไม่ happy แน่นอนเราต้องมองว่าทำไมคนดั้งเดิมถึงกินมันอร่อยตรงไหนใช่เอาความอร่อยเนี้ยจับคุณภาพมันขึ้นมาใส่ทำไมต้องไปกินเพดานหมูมันมีความกรึบนะเล่าเรื่องเนี้ยในอีกเวอร์ชันหนึ่งคนก็จะได้กินของอร่อยแบบที่พี่รู้สึกแต่มันมีคุณภาพมากขึ้น
เราต้องเล่าเรื่อง ซึ่งจริงๆส่วนหนึ่งอ่ะที่ชวนพี่หมูมาคุยเรื่องนี้เพราะว่าผมรู้สึกว่าวันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นกับผู้ประกอบการต่างจังหวัดนะคือโดนคนตัวใหญ่ในกรุงเทพตีกระจุยหมดเลย
แน่นอนมาหมด
เพราะทุกคนในกรุงเทพมันแน่นจนมันขยายไม่ได้กำลังซื้อไม่มีเขาก็มาตีกับผู้ประกอบการ
ใช่ครับ
local ที่ศักยภาพการแข่งขันต่ำกว่า
อืม ครับ
สิ่งเดียวที่ผมยังเห็นว่าผู้ประกอบการ local ยังสู้ได้คือการเป็นตัวของตัวเอง
ใช่อันนี้สำคัญ
ที่ผ่านมาคนต่างจังหวัดพยายามไปเป็นแบบคนในกรุงเทพ
อืม
แต่วันนี้เราโดนคนในกรุงเทพมาตี
<chuckles> ครับ
สิ่งเดียวคือเราพยายามเป็นคนอื่นมามากแล้ว
อืม
ลองกลับมาเป็นตัวของตัวเอง
ใช่ครับ
หารากเหง้าของตัวเองหาวัตถุดิบท้องถิ่นของตัวเอง
ใช่ครับ
ชูมูลค่า
ใช่ครับ
ชูเรื่องราวและรู้จักการเล่าเรื่อง
ใช่ถูกต้องครับ
ซึ่งส่วนหนึ่งวันนี้ที่เรามาเดินใน Go Wholesale เพราะว่าพี่หมูมาบรรยายผมมาบรรยายเราก็เลยบอกว่าเฮ้ยเรามีความเชื่อบางอย่างเหมือนกันแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากเล่าเรื่องนี้ให้ผู้ประกอบการในต่างจังหวัดได้เห็นว่าอย่าคิดว่าทุกวันนี้มันคือวิกฤตมันเป็นวิกฤตในเรื่องเศรษฐกิจในเรื่องยอดขายแต่มันเป็นโอกาสที่เราจะกลับมาค้นหาตัวตนของเรา
ครับ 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 ใช่ใช่ครับใช่ใช่ครับ
เนาะ แล้วก็พอเรามาอยู่ใน Go Wholesale อะพาพี่หมูมาเดินดูวัตถุดิบแล้วพี่หมูก็บอกว่าเฮ้ยมันมี วัตถุดิบบางอย่างที่เราไม่เคยได้มอง
ใช่
แต่อาจจะกลับมาลองเล่าเรื่องซึ่งเอาตรงๆผมก็ยังไม่เปิดใจนะพี่นะ
อืม อา <laughs>
พี่ครับกบแช่แข็ง
อา
เขากินกับอะไรอ่ะ
ใช่ไหม คือจริงๆ
มันเป็นขาเลยอ่ะ
อันเนี้ย อันเนี้ยต้องพูดว่า ถ้าสำหรับพี่เองไม่ได้แปลกนะต่ออันเนี้ยคือต่อยังไม่ได้ไปกินลึกไงเหมือนที่พี่บอกว่ายังพี่ก็ยังนำสมมติพี่เป็นเจ้าของร้านก็ยังนำเสนอให้ต่อ ไปกินขนาดนี้ไม่ได้ แต่ปัจจุบันทำไมยังมีขายในห้างแบบนี้คือมันมีผู้บริโภคจริงในตลาดครับกบเนี่ยไม่ใช่อาหารอีสานอย่างเดียวนะ
มันมีตลาด อ๋อ
มันมีทั้งอาหารจีนทุกอย่างมีหลายอย่างที่เขาทำแต่บนแผ่นอีสานพี่บอกเลยว่าอย่างเงี้ยขายดีแน่นอน
อ๋อ
เพราะคนอีสานบริโภคกบเป็นปกติ คือเรามีแบบอ่อมกบ เรามีกบย่าง เรามีป่นกบ คือเราเอากบไปใช้ได้ทุกอย่าง แล้วทีเนี้ยเมื่อก่อนเนาะ มันจะเป็นแบบกบตามธรรมชาติที่ตัวเล็กบ้างตัวใหญ่บ้าง แต่ปัจจุบันเนี่ยม
มันเป็นกบเลี้ยงัสะอาด
นไปกบเลี้ยงสะอาด เสร็จแล้วเขาก็คัดไซส์น่องได้มาตรฐานแล้วน่องเท่ากันสมมติว่าพี่
นี่น่องกบแช่แข็ง
ใช่มีแยกเป็นน่องเลยเพราะกบทั้งตัวส่วนที่น่าเกลียดอาจจะเป็นตาอาจจะเป็นหัวเป็นหนัง
ซึ่งมันอร่อยเหมือนไก่ใช่ป่ะ
ใช่ครับทุกคนบอกว่าเหมือนไก่ทำไมไม่กินไก่ล่ะ <laughs> ตอนเลยอยากให้ลองว่ากบมันอร่อยกว่าไก่ยังไง
Go Wholesale พอเขามาอยู่ที่ขอนแก่นเขาก็ต้อง sourcing วัตถุดิบ
ใช่
ที่คนท้องถิ่นเขาทานฉะนั้น
อืมใช่
ดักแด้ไหมแช่แข็ง
ใช่ใช่
มีเป็นแบบนี้แล้วอะโลละ 250 กรัมก็ตกอยู่10
อืม
บาทเอง
ใช่ครับ
10 บาทเราขาย 7-80
อืม อืม
food cost 20%
ใช่
โอ้
อืม
แม่งเป็นกับแกล้มทำให้อร่อยนะ
ใช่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 
คั่วดีๆนี่ถูกมาก ผมว่าในมุมซัพพลายเออร์เขาก็ปรับตัวตามเทรนด์ของตลาดเหมือนกันถูกป่ะ
ใช่ครับใช่ถูกต้องครับคือพี่มองว่าเขาก็ค้าขายแหละพื้นที่ไหนกินอะไรก็ต้องมองให้ออกว่ามันจะขายได้ที่นี่ถ้ามาอีสานแน่นอนของที่เป็นแบบเนี้ยเรากินโดยพื้นที่ของเราไม่มีนักท่องเที่ยวมาเลยน้อยมากเพราะฉะนั้นการเสิร์ฟจริงๆของเราคือเสิร์ฟคน local เราไม่มีต่างชาติไม่ได้เหมือนโซนเชียงใหม่ภาคเหนือโซนภาคใต้เราบริโภคกันเองจริงๆทั้ง20จังหวัดเพราะฉะนั้นของเหล่านี้ยังไงก็มีคนกิน
พี่หมูว่านะวันนี้ผู้ประกอบการรายเล็กๆอย่างพวกเราอ่ะ
อืม
มันจะไปสู้เจ้าใหญ่ได้ยังไงอ่ะโอเคเราเริ่มหาความ twist แล้ว
อืม
เอ๊ะแต่เราก็ไม่ได้เป็นเชฟเก่งเหมือนพี่หมูนี่หว่า
อืมผมเองก็ไม่ได้เก่งต้อง
เราจะ
<laughs> ต้องคืออย่างนี้ผมเหมือนที่ไป
แต่พี่หมูเป็นดีไซเนอร์ไม่ได้เป็นเชฟด้วยซ้ำ
ใช่ใช่ไม่ได้คืออะไรกลายเป็นข้อดีเนาะในการที่จะมีความครีเอทีฟคิดสร้างสรรค์แต่ว่าไม่จำเป็นต้องเป็นเหมือนพี่อ่ะเหมือนที่ไปพูดบนเวทีของต่อเมื่อคราวที่แล้วพี่ชอบคำว่ายิ่งเล็กยิ่งต้องชัดจริงๆมันถูกต้องเลยครับคือปัจจุบันเท่าที่พี่เห็นเนาะเราจะอยู่ได้เราไม่ต้องไปอย่าไปพูดเรื่องเดิมกับแบรนด์ใหญ่ที่เขาทำเพราะสุดท้ายมันจะตายที่ราคาถ้าเราพูดเรื่องเดิมกับสิ่งที่เขาเป็นอยู่แล้วเขาเก่งกว่าอยู่แล้วในทุกอย่าง
อืม อืม แล้วเราก็ต่อรองวอลลุ่มแบบเขาไม่ได้ด้วย
ไม่ได้แน่นอนเราต้องมาหาความเป็นเราให้ชัดเจนที่สุด
อืม
แบบชัดเจนที่เนี้ยไม่จำเป็นต้องทวิตหรือว่าเรียนครีเอทีฟมาอย่างพี่แล้วต้องมาจับแต่งหน้าแต่งตานู่นนี่นั่นชัดเจนคือเป็นเราแบบเดิมที่ร้านพ่อแม่เราพาทำนี่แหละแต่เล่าเรื่องมาตรฐานใหม่ เล่าเรื่องสิ่งที่เราแตกต่างจริงๆจากเพื่อนข้างบ้านหรือว่ารายใหญ่ มันจะชัดไม่มีใครมาเจาะเราได้แน่นอนเราจะเป็นเจ้าตำรับเจ้าตำรับไม่ใช่เจ้าตำรับอาหารอะแต่จะเป็น character เป็นแบรนด์
ตำรับในสไตล์เรา
ใช่ในสไตล์เรา
ซึ่งทุกประเภทอาหารเราสามารถสร้างสไตล์เราได้จริงๆ
พี่เชื่อว่า ทำได้หมดคือไม่จำเป็นต้องสร้างสรรค์แบบมหัศจรรย์นะครับรู้ให้เยอะให้ชัดที่สุดในความเป็นเราว่าเราทำอะไรอยู่แล้วก็รักษาคุณภาพเจาะให้ได้ว่าเราคือตัวจริงเรื่องอะไรแล้วก็เล่าออกไปให้ได้ด้วยไม่ใช่ให้มันรู้แต่เราไม่ใช่คนอื่นต้องรู้ด้วยว่าแตกต่างยังไง
สำคัญที่สุดเราจะขายอาหารอะไร
ใช่
เราเป็นลูกค้าที่ดีแล้วหรือยังเรากินได้เยอะมากพอแล้วหรือยัง
ถูกต้อง ใช่ครับ
ถ้าเกิดเราคิดแต่ว่าร้านเราอร่อยที่สุดเราก็จะไม่พัฒนา
ใช่ครับ
ผมว่าเรื่องนี้สำคัญที่สุดแหละ
ใช่ออกไปชิมบ้างออกไปดูคนอื่นด้วยแบบนี้ครับ
จีเกียถ้าดูคลิปนี้จองที่อารีได้หรือยังครับ
ถ้าคลิปนี้ออกไปจองได้แล้ว แล้วก็จะมีเข้าไปปุ๊บตามลิงก์
เดี๋ยวเรา
www จีเกียเนาะ .th .co.th ก็จะมีช่องละอารีขึ้นมาละครับ
เขาอยู่อารีฝั่งข้างหลังฝั่งพระราม6อ่ะ
ใช่ครับ
ตรงกระทรวงการคลังป่ะ
ใช่ครับฝั่งตรงข้ามเลย ครับ
ดังนั้นเดินทางไปได้ผมว่าน่าจะตอบโจทย์กับคนกรุงเทพเพราะคนกรุงเทพก็ไปกินที่ขอนแก่นเยอะแล้วก็วันนี้
อืม
Go Wholesale เขามาเปิดที่ขอนแก่นแล้วก็คนนี้ก็เลยมาเจอพี่หมูก็
อืม ครับ
ใครที่อยู่จังหวัดขอนแก่นหรือจังหวัดใกล้เคียงอยากให้ลองมาเดินดูวันนี้เขา
อืม
จัดพื้นที่ได้ดีมากแล้วก็เขาพยายาม
อืม
sourcing วัตถุดิบแปลกๆใหม่ๆ
ใช่ครับ
เพื่อเป็นทางเลือกให้กับผู้ประกอบการ การที่ผู้ประกอบการจะหาวัตถุดิบใหม่ๆไป create เมนูใหม่ๆมันก็ต้องมีคนกลางในการไป sourcing มาฉะนั้นก็ลองเดินเข้ามาดูครับผมว่ามีหลายวัตถุดิบที่น่าสนใจแล้วก็สำคัญที่สุดคือถ้าเรามาถึงแล้วเราแลกไลน์กับเซลล์เรียบร้อย
อืม
เราส่งไลน์ให้เซลล์เซลล์เข้าไป pick pack และส่งถึงสาขาเราได้เลยก็ฝาก
อืม
Go Wholesale สาขาขอนแก่นไว้ด้วยแล้วก็มีโอกาสเดี๋ยวขอไปถ่ายพี่หมูที่อารีอีกรอบหนึ่ง
ยินดีมากเลยครับ
เดี๋ยวหาเรื่องว่าจะมาเล่าเรื่องอะไรดี
<laughs> เลยครับ ครับได้ครับ
ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนครับแล้วเดี๋ยว EP หน้าจะเจอกับเรื่องอะไรอย่าลืมติดตามกัน
ครับ
ถ้าคุณคือเจ้าของร้านอาหาร นี่คืองานที่คุณไม่ควรพลาด Restech 2025 Taste the Future งาน Expo ที่รวมทุกโซลูชันเพื่อคนทำร้านอาหาร พบกับบูธแสดงสินค้า และบริการด้านการจัดการร้านอาหาร และธุรกิจแฟรนไชส์กว่า 120 บูธ เปิด insight จากเหล่าตัวจริงในวงการธุรกิจร้านอาหาร และเทคโนโลยีกว่า 20 ชีวิต Restaurant Consultant พื้นที่ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการทำร้านอาหาร Business Matching จับคู่เพิ่มโอกาสในการขยายธุรกิจวันที่ 18-20 กันยายน 2568 ฮ6 Impact เมืองทองธานี พิเศษลงทะเบียนตอนนี้เข้างานฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย คลิกที่ลิงก์ได้เลย